มาดูกันโว้ พอยัง ป้าน่ากินมากทุกคน 15 นาที 180 องศา 180 degrés 15 minutes นะคะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ที่ฝรั่งเศสเป็นช่วงโซนนะคะ ช่วงลดราคาสินค้า เราอยากได้เตาอบเตาปิ้งย่างนะคะ โดยไม่ต้องใช้น้ำมัน Airfryer Airfryer นะคะ friteuse sans huile ทอด ปิ้งย่างโดยไม่ต้องใช้น้ำมันนะคะ ความจุ 7.5 ลิตรทำเขาบอกว่าสะดวกสบายมากเหมือนปิ้งย่างนะคะ สำหรับราคาช่วงตอนนี้ราคาที่จริงมัน 159 ยูโรนะคะ ตอนนี้ที่โอชองมันลดเหลือ 80 ยูโรนะคะ ความจุได้ 7.5 ลิตรใหญ่มาก Tu peux ouvrir s'il te plaît quoi
Ouais.
เราจะเปิดดูนะคะทุกคนเรา ดีมากสำหรับปิ้งย่างนะคะ มีเมนูอาหารหลายอย่างมาก frites สเต็กทำสเต็กทำ poulet ก็ ไก่ย่าง กุ้ง ปลา พิซซ่าก็ได้ทำปิ้งย่าง ผักผลไม้ทำขนมก็ได้ทำขนมเค้กก็ได้โอ้หลายอย่างมาก ทำได้หลายอย่างมากทุกคน ยี่ห้ออะไรนี่ยี่ห้อมูลิโนบ่มูลิเน็กซ์
Moulinex.
มูลิเน็กซ์
Hmm.
มูลิเน็กซ์ อุปะ จะวัวปะดับ
Européenne.
เออ
Et tous les livres pour utiliser.
โอ้โอ้จ้ะคู่มือ ละอุฟบะ ทำกับข้าวง่ายมากป้าดใหญ่มาก ดูวะ ถ่ายตอนกลางคืนนะคะทุกคนโทษแสงไม่ค่อยเยอะถ่ายตอนกลางคืนมือเป็นลาลิเลียพอตัวไปม่วงเว้ยจ้ะคำซาเว้ย เว้ยเว้ยกับ ทำซะ ว้าว ใหญ่มากทุกคน Enlevez ça bas. On voit pas assez la lumière, c'est bizarre. Sombre là, c'est sombre. โอ้เฮ้ยวะ Comment faire? ป้าดใหญ่มากทุกคนแล้ววัวปลาเส้น เดี๋ยวจะให้ทุกคนดู เราจะลองใช้เราไม่เคยใช้นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ทุกคนดูนะ ใหญ่มาก มีให้เลือกหลายหมวดมากทุกคน มี มันฝรั่ง เนื้อ ไก่ กุ้ง ปลา พิซซ่า ผัก แล้วก็ของหวานมีหลายหมวดทุกคนดีมาก วันนี้เราจะมาลองหม้อทอดไร้น้ำมันโดยเชฟเบอร์นัว โอ้ย
Température.
โอ้ย
Et
ปาดเก่งแถวะ
voilà.
เก่งโอ้ยโอ เลสโอ้วัววัว
C'est tout.
พัด เขาบอกทำกับข้าวง่ายมากทุกคนสำหรับคนทำกับข้าวไม่ค่อยเก่ง เอาเข้าแล้วก็ปรุงแล้วก็รอไล่รอกินได้เลยทุกคนง่ายมาก ตอนนี้มันมีโปรโมชั่นนะคะที่โอชอง
Frite, température, temps.
โอ้ยโอ้ย
Très simple, juste un bouton,
โอ้ย
deux boutons,
Et ça c'est quoi ça?
digital. Ça, quand tu choisis ça, toi que du chef, de cuisinier, tu choisis, qu'est-ce que tu choisis entre frites,
Ah, c'est pour choisir le menu, c'est ça?
choisir le menu ici, choisir le temps, tu peux choisir,
Oui, la température.
choisir la température. Tu vois?
Ouais. C'est facile ปะ
Là.
เราจะมาลอง หม้อทอดน้ำมันทำซี่โครง หมูอบกระเทียมนะคะ แล้วได้ซี่โครงมาสวยมากทุกคน จะมาลองทำดูนะคะ เมนู หมูทอด หมูอบกระเทียม หม้อทอดไร้น้ำมัน กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ ตอนเด็กชอบมาก กินก่อน ทุกหมูทุก ทำหมดเลยบนวัวบอก ต้องไปดู Ah, c'est beaucoup là pour. เราใส่เครื่องปรุงนะคะ ทุกคนน้ำปลา น้ำมันหอย ซีอิ๊วดำ น้ำตาล รสดี เกลือนะคะ แล้วก็หมัก เราจะหมักทิ้งไว้ประมาณสัก 30 นาทีนะคะ ยิ่งหมักนานยิ่งนุ่มนะคะทุกคน ข้อดีของหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ทุกคน เราไม่มีปัญหาเรื่องกลิ่น น้ำมันนะคะ ทุกคนในห้อง เพราะว่าเป็นอพาร์ตเมนต์นะ ข้อดีดีมากเลยทุกคน เพราะเวลาเราทอดน้ำมันทีไรกลิ่นน้ำมันจะอบอวนไปทั่วอพาร์ตเมนต์ ต้องเปิด หน้าต่างทิ้งไว้นะคะ ทุกคน แล้วช่วงนี้อากาศหนาวมาก ก็มีข้อดีเยอะเหมือนกัน เวลาตากผ้าก็จะไม่มีกลิ่นน้ำมันติดเสื้อผ้านะคะ ทุกคน เมื่อทอดไร้น้ำมัน ทำให้เราอยากซื้อนะคะ สูตรเรายังไม่ได้บอกไว้นะคะ เพราะว่าเราจะทดลองจุดประสงค์ของเราคือทดลองหม้อทอดน้ำมันไร้น้ำมันนะคะทุกคน C'est bon quoi. เราไม่ได้ใส่กระดาษไขนะคะทุกคน เพราะว่าจะได้มีอากาศระบายขึ้นมา แล้วก็ น่าจะไม่ติดเพราะว่ามันมีเครื่องเคลือบ โอ้พอดีเป๊ะเลยหมูต้องปีนปวนละ ตอนนี้มองกว่าเอามอกซอบให้วู้ ยังมีอากาศด้วย Si je mets où là เป็นละ Parfait nickel พอดีเป๊ะเป๊ะ Voilà. 180, attends, attends, ça c'est ton Pikachu. Ah, voilà, 180. Et le temps, 8 minutes. C'est bon. On va voir. รอดูนะคะว่าออกมาจะเป็นยังไง สุกแล้วนะคะทุกคนเราดูกัน 12 นาทีผ่านไป โอ้ C'est bon ou pas mon un petit peu เนาะ เรา ว่าน่าจะ Ouais, je pense qu'on va ajouter un petit peu เนาะ
C'est joli comme ça. Tiens.
un petit peu 2 minutes บ่
Tiens, pas ça, trop grillé après.
Ouais, je pense 2 minutes. Tu vois ici pas bien.
Oui, c'est joli comme ça.
Encore, je sais pas, 2 minutes pour il est pas encore cramé là. Ouais. เราเพิ่มเป็นอีก 3 นาทีนะคะ ทุกคนเพราะเราอยากต้องการ <laughs> โอ้โหรัวต้องการให้bien cramé นะคะ ต้องให้มันกรอบๆนะคะ ทุกคนเราเห็นว่า หนังหมูมันยังไม่แห้งกรอบนะคะ เราเพิ่มอีก 3 นาที มาดูกันโว้ พอยัง ป้าน่ากินมากทุกคน 15 นาที 180 องศา 180 degrés 15 minutes นะคะทุกคน น่ากินมาก ซี่โครงหมูทอด จากหม้อไร้น้ำมันนะคะ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ Manger avec du riz gluant. ของโปรดกัน Voilà. ดูค่ะทุกคนหมูเสียบครบสกลปะเนาะไม่ติดเลยนะคะทุกคน ดีมาก ใครไม่มี <laughs> ทุกคนมีหมดแล้วยกเว้นเรานะคะ ทุกคน <laughs> ใครไม่มีต้องไปหานะคะ ต้องไปซื้อมา เราซื้อของยี่ห้อ Moulinex ดีมากทุกคน 7.5 ลิตรสำหรับ 8 คน <laughs> Capacité pour 8 personnes นะ เรามีอยู่กันแค่2คนนะ